อาจารย์จะชอบคิดว่าแบบเราอยู่บ้านเรามีเวลาอย่างเงี้ยก็จะแบบสั่งงานแบบอัดอัดอัดแบบคือเราอยู่บ้านทั้งทีอะก็อยากแบบอ่านหนังสืออะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะเตรียมตัวสอบมากกว่า แต่อาจารย์แบบบางคนก็แบบไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจ
โควิดเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนไปเยอะครับ
อยากให้มีการเลื่อนการสอบนะครับ
อยากให้เลื่อนค่ะ
เลื่อนก็ได้ไม่เลื่อนก็ได้
อยากให้เลื่อนค่ะ
เขาไม่ให้ความแน่นอนอะไรกับเด็กเลย
ไม่หวังที่จะเข้าแบบรัฐบาลแล้วเหนื่อยค่ะ
เรื่องการสอบเข้าผมก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าสำหรับที่เรียนบางที่ก็ปิดไป แล้วก็การเรียนออนไลน์บางทีก็ยังดีไม่พอ
มันเจอโควิด แล้วก็แบบเรียนออนไลน์บางทีแบบ มันก็ไม่ได้เข้าหัวขนาดนั้น อยากให้แบบมีเวลาการเตรียมเยอะกว่านี้
เพื่อนๆอะหลายคนอ่านหนังสือกันไม่ทัน งานที่โรงเรียนบางคนก็เยอะ
ที่โรงเรียนสอบปลายภาคสอบ GAT/PAT O-NET O-NET อะไรพวกเนี้ยค่ะมันติดกันไปหมด
มันจัดสอบ
ใกล้กันเกิน
ใกล้กันเกินไปแบบมีเวลาในการอ่านต่อน้อย บางคนก็ไม่ได้สามารถอัดได้ขนาดนั้น บางคนอาจจะไม่ไหว
ขนาดเพื่อนแบบเขาแบบเก่งๆเขายังแบบท้อเลยกันเลยอะทั้งงานที่โรงเรียนทั้งหลายๆอย่างก็เลยแบบ ไม่หวังที่จะเข้าแบบรัฐบาลแล้ว
เหมือนการแข่งขันปีนี้มันก็สูงก็ต่อสู้อย่างรุนแรงเหมือนกันค่ะ
ควรเห็นใจเด็กรุ่นนี้นิดนึงค่ะเพราะเป็นโควิดด้วยแบบกระทบอะไรหลาย ๆ อย่างเลยอะค่ะ แต่ยังจัดสอบเหมือนเดิมไม่มีการเลื่อนสอบไม่มีอะไรเลย
มันก็ยังมีทางออกที่ดีมากกว่านี้แต่ว่าเขาก็ยังแบบ offer โอกาสให้เรายังไม่ได้ที่สุดเท่าที่เขาจะให้ได้อะ